เอาละครับก็เดี๋ยวมา ขับ full lap ต่อไปกันครับผม iX รหัส 40 นะครับก็ เพิ่งเปิดราคา ก่อนเข้ามอเตอร์โชว์นี่แหละฮะ โอ้โหมีเสียงสังเคราะห์ด้วยนะครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้าครับผมได้พูดถึงตัว 330e LCI ไปแล้วอีกคันหนึ่งที่ได้ขับในกิจกรรมครั้งนี้เลยก็คือตัว iX xDrive40 รถ SAV หรือก็คือ SUV ของทางค่ายฟ้าขาวเป็นตัวเริ่มต้นในรหัส iX นะครับเพราะว่าตัวท็อปของเขาจะเป็นตัว xDrive 50แต่ตัว 40 นี้ครับทำราคาให้ถูกลงมาอีกประมาณ 700,000 บาทกำลังมาจากตัว Dual Motor เช่นเดียวกันแต่ว่าแรงม้าสูงสุดครับลดลงเหลืออยู่ 326 ตัวแล้วก็แรงบิดสูงสุด 630 นิวตันเมตร ตัวแบตเตอรี่ครับก็ลดลงด้วยความจุเหลืออยู่ที่ 76.6 กิโลวัตต์อาว ว่าง่ายๆครับแรงม้าจะน้อยลงจากตัวรหัส 50 ประมาณเกือบๆ 200 แรงม้าแรงบิดลดลงประมาณ 135 นิวตันเมตรแล้วก็แบตเตอรี่ครับน้อยลงอีกประมาณ 35 กิโลวัตต์อาวแต่ถึงอย่างไรก็ดีครับ BMW เคลมว่า xDrive 40 คันนี้จะทำ0ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 6.1 วินาที top speed จะถูกล็อกอยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนระยะทางต่อการชาร์จเต็มครับก็จะวิ่งได้ 425 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP กลับมาที่ในส่วนของการรีวิว iX xDrive40 กันครั้งนี้อย่างที่ผมบอกครับว่าผมจะเน้นรีวิวในส่วนของการขับขี่ใน track แบบ performance เป็นหลักนะครับพวกสเปครายละเอียดตัวรถอื่นๆเนี่ยจะขอไม่มาพูดอะไรกันมากแน่นอนการที่มันเป็นรถ SAV ยกสูงคันโตเช่นนี้ครับแถมขับเคลื่อนด้วยระบบ All Wheel Drive อีกมันก็คงไม่เหมาะกับการขับ drift เป็นแน่ดังนั้นครับผมจะไม่มีการนำรถคันนี้เข้าไปใน station drift เหมือนอย่างตัว 330e ที่เราไปลอง drift กันมา ทันทีที่ได้เข้ามาขับครับก็เวลาเรากดคันเร่งเนี่ยผมจะได้ยินเสียงสังเคราะห์ออกมาแต่ตรงนี้ก็ต้องบอกอีกว่าแล้วแต่คนชื่นชอบเลยเพราะส่วนตัวผมรู้สึกว่าจะไม่ค่อยชอบ sound นี้สักเท่าไหร่ โอเคครับไป full lap โอเค ช่วงล่างถือว่าใช้ได้นะครับ เบรกดีเลยล่ะ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 ครับ ผมได้ทำคลิปทดสอบแยกไปแล้วก่อนหน้า ได้ตัวเลขราว 6.78 วินาที ซึ่งเพื่อนๆสามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนได้ อัตราเร่งเช่นนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ดูหวือหวามากเมื่อเทียบกับการที่มันเป็นรถไฟฟ้า แต่ต้องไม่ลืมครับว่าการที่มันเป็น Full Size SAV คันโตน้ำหนักร่วมๆ 2.5 ตัน แล้วก็ใส่ล้อขนาดใหญ่ถึง 22 นิ้ว ตัวเลขนี้ไม่ขี้เหร่แล้ว เพราะถ้าเกิดจะเอาแรงจัดจ้านกว่านี้ก็ต้องขยับไปหารหัส 50 ที่แพงขึ้นอีกราว 700,000 เรื่องต่อมาครับ พวงมาลัยก็ต้องบอกว่าเขาออกแบบมาได้สวยงามและผมชื่นชอบมากๆเลยก็คือมันเป็นพวงมาลัยทรง 2 ก้าน รูปทรงท้ายตัดหัวตัดทำให้เราขับแบบสปอร์ตได้ดียิ่งขึ้น มันทำให้เราสามารถควบคุมวงเลี้ยว control รถได้อย่างกระชับยิ่งขึ้น และแน่นอนพวงมาลัยที่ปรับน้ำหนักตามความเร็วรถแบบ Servotronic วงนี้มันแปรผันตามการหมุนแล้วความเร็ว ยังคงให้ character สไตล์ของ BM คือคมแล้วก็มีน้ำหนักมาก เหมาะกับการขับแบบสปอร์ต ผมเห็นจุดสังเกตอยู่นิดหน่อยครับ คือเวลาที่เราขับเลี้ยวโค้งซ้ายแรงๆใน track ตำแหน่งของคอนโซลกลางครับ ดูจะติดกับหัวเข่าซ้ายไปสักนิดหนึ่ง ต่อกันที่ช่วงล่างเป็นแบบถุงลมปรับไฟฟ้า และยังมาพร้อมกับระบบปรับองศาล้อหลังเพื่อให้เราเลี้ยวเข้าโค้งทำได้กระชับยิ่งขึ้น การทำงานสำหรับการขับใน track ครับ ถือว่าโอเคเลย ช่วงล่างถือว่าแน่นหนึบ แม้ว่าจะเป็นรถคันโตยกสูงเช่นนี้ เวลาที่เราเทโค้งแรงๆครับ ช่วงล่างผมพบว่ามันยังจิกเกาะกับ track อยู่ และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อจึงทำให้ไม่พบอาการเสียงเอียดอาร์ตออกมามากนักเหมือนกับรถขับเคลื่อน 2 ล้อ อย่างไรก็ดีครับ ผมรู้สึกว่าช่วงล่างเนี่ยมันพยายามจิกเกาะกับพื้น track แต่ด้วยความที่ตัวรถมันยกสูงทำให้มีอาการครับ ช่วงบนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเราเริ่มจะถลายออกจากเบาะแล้วสำหรับตัวระบบช่วยเลี้ยวที่ล้อหลัง อันนี้ดีงามมากๆเลยตอนที่ผมได้ลอง Double Lane Change ซึ่งรอบแรกผมใช้ความเร็วเกินที่ Instructor บอกคือประมาณ 80 ผมเข้าไปประมาณ 86 คิดว่าอาจจะชน pylon เข้าไปแล้ว แต่ก็ยังสามารถควบคุมวงเลี้ยวได้ครับ ไม่ชนถูก pylon จุดนี้จึงทำให้ตัวรถครับ แม้จะคันใหญ่โต แต่มันก็ไม่กินองศาในการเลี้ยวมากนัก และผมได้มีโอกาสลองไปหวดบนถนนต่ออีกสักนิดนึงครับ จังหวะที่ช่วงโล่งๆก็เลยลองกดดูก็ต้องบอกว่าเผลอแป๊บเดียวครับความเร็วก็ไต่ขึ้นได้แบบน่าตกใจเลย จุดที่น่าประทับใจมากๆยังคงเป็นเรื่องของช่วงล่างอยู่ครับเพราะช่วงล่างเนี่ยไม่รู้สึกโหวงแต่อย่างใด เสียงลมเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ดังมากนะครับแต่ก็อย่างที่บอกด้วยความที่มันเป็น SAV คันโตและเวลาที่เราขับด้วยความเร็วสูงมากจริงๆก็จะเริ่มมีเสียงลมหอนเข้ามาให้ได้ยินอยู่บ้างสำหรับอาการของช่วงล่างอาจจะดูแข็งครับแต่ว่าเวลาที่ขับผ่านพื้นผิวที่ไม่ราบเรียบหรือพวกรอยต่อถนนมันเก็บรอยต่อได้ดีมากๆเลยแม้จะใส่วงล้ออลอยขนาด22นิ้ว ด้านของระบบเบรกเองครับก็ทำได้ดีมากเช่นเดียวกัน เพราะจากที่ผมเคยลองพวกรถไฟฟ้าหรือไฮบริดทั้งหลายผมแอบรู้สึกว่า feeling ของตัวแป้นเบรกมันดูจะจับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ออกแนวแบบแข็งๆทื่อๆไปสักหน่อยเบรก regen ก็ดูจะต่ำแต่สำหรับ iX คันนี้ผมไม่รู้สึกอาการเช่นนั้นที่กล่าวมาครับประสิทธิภาพในการเบรกถือว่าทำได้ดีเลย ดูจะตอบสนองได้ดีกว่า 330e LCI ที่ได้ขับไปก่อนหน้าเสียอีก ให้กล่าวโดยสรุปครับ iX ถือว่าเป็น SAV หรือว่า SUV ไฟฟ้าที่ดีที่สุดที่ผมได้เคยขับมาเลยครับ ถ้าเกิดนับในเรื่องของความแรงอันนี้ผมยังยกให้ Taycan Turbo S เป็นรถไฟฟ้าที่แรงที่สุดที่ผมเคยขับ ส่วนรถ SUV EV ที่แรงที่สุดที่ผมเคยขับนะครับ คือตัว BYD ถัง แต่ตอนนี้มันยังไม่ขายในเมืองไทย ซึ่งพละกำลังของถังก็จะเทียบเท่าพอๆกับตัว xDrive รหัส 50 ของ iX แต่ iX คันนี้ครับเป็น EV ในร่าง SAV ที่ขับดีมากๆกว่าที่ผมคาดคิดไว้เยอะเลย ทั้งในเรื่องของช่วงล่างระบบเบรกพวงมาลัยเองก็คมตามสไตล์ของ BM รูปลักษณ์ทั้งภายนอกภายในก็ถือว่าสวยล้ำมากๆ คือถ้าเกิดใครเงินถึงครับแล้วต้องการรถไซส์ SUV คันโตเช่นนี้ ผมแอบเชียร์ให้ไปที่ xDrive รหัส 50 เลยนะ เพิ่มเงินอีก 700,000 ครับ ได้พละกำลังที่แรงขึ้นอีกราวๆ 200 แรงม้า อัตราเร่งก็ดีขึ้นตามที่เคลมไว้ แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นวิ่งได้ไกลขึ้นกว่าอีกด้วย แต่ถ้าเกิดคุณไม่ซีเรียสเรื่องความเร็วแล้วก็ระยะทางมาก iX xDrive 40 คันนี้ก็ถือว่าเหลือๆแล้ว เพียงพอที่จะสามารถขับเดินทางได้แบบ one day trip ที่ไม่ไกลมากแล้ว
Test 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 test.